สวัสดีพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะยามแลง ยายกินมาเบิงบักโม่หน่อย มาดูมาแตงโม เขี้ยกับบ่ท่านยาวดอกแต่ว่า มีหมากแล้วพี่น้องไล่หน่วยไปนำ ซ้ำเขี้ยบ่หลายกะเก็บง่ายพี่น้องค่ะ เนี่ย หน่วยกกจั่งสิเอาออกเลยมันเฒ่า มันเป็นเฒ่าน้อย แต่พ่องเก็บไปแล้วมื้อเว้นนี่ ยายกินมาเบิ่งบ่ทันเห็นหน่วยใหญ่ไว้ขนาดพี่น้องค่ะ ย่างหาหน่วยบักโม่น้อย เก็บบักโม่น้อยไปต้มไปแกงกินพี่น้องกับป่นกับแจ่ว มื้ออื่นมื้อฮื้อพู้นละจั่งสิหลายคิดว่า มื้อนี้มันน้อยคักอยู่น้อยพอหย่ำก่อมเที่ยเดียว หน่วยพอหย่ำก่อมบางคนก็มักส่ำนี้ล่ะวะ บางคนก็มักส่ำนี้แหละยายกินก็มักส่ำนี้ละหน่วยละคำ หน่วยละคำ เพิ่นเอิ้นไล่หน่วย ไล่หน่วยออกหน่วยกกมัน ตาพองก็อยู่นำฮั้วนำสวนนี่ล่ะพุ่นน่ะ ย่างเก็บงอกงอกแงกแงกอยู่ ตาพองตาน้อย ตาน้อยก็อยู่นำงัวเลานี่ล่ะพี่น้องค่ะ ค่ำแล้วก็บ่ทันได้เข้าบ้านอยู่ ตาพองเอาบักโม่ไปก็มีแต่ผู้อยากต้มก็เลยมาเบิ่งอีก มีแต่ผู้อยากต้มอยากแกงกินกับป่นกับแจ่วมันแซ่บคือหยังนี่เด้พี่น้อง แตงโมน้อยหวาน เนี่ยหน่วยกกมัน หน่วยกกมันจั่งซี้พี่น้อง เก็บออกเลย มื้ออื่นมื้อฮื้อพู้นล่ะจั่งสิหลาย ขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามอิสานบ้านยายจีนตาพอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายจีนตาพองในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน